สวัสดีครับ พบกับบอร์ดเกม Everdell หรือในชื่อภาษาไทยว่าดินแดนแห่งมนต์เสน่ห์กันนะครับ เป็นบอร์ดเกมแนว Worker Placement นะที่เราต้องทำแต้มนะครับ จากการที่เราจะต้องมีตัว critter นะ หรือว่าตัวของสัตว์ป่าน้อยใหญ่เนี่ยแหละ เข้ามาสู่เมืองของเราให้ได้มากที่สุดนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวเราไปเล่นแบบ Local Play กันนะฮะ ก็เล่นแบบ Solo Play เนาะ เอ ไอ สามตัวนะครับ Easy นะ ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะครับ ตัวเกมก็จะแบ่งเป็นฤดูกาลนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายภาพรวมการเล่นนะครับ ตอนเล่นไปด้วยกันนะครับผม เริ่มต้นก็จะมีแจกการ์ดครับ โดยผู้เล่นคนแรกจะได้ห้าใบนะ แล้วก็หก เจ็ด แปด ตามลำดับนะครับ อ่า ผู้เล่นของเพื่อนก็จะดูทางฝั่งขวานะ การ์ดสูงสุดตรงนี้จะมีได้สิบห้าใบนะครับ แล้วก็จะจบเกมเมื่อไหร่ จบเกมเมื่อครบฤดูแล้วนะ อ่า เราก็จะมีช่องว่างในต่างๆในการทำ worker นะครับ ว่าทำอะไรนะ เช่นตรงนี้ก็จะได้สามไม้นะครับ สองไม้หนึ่งจัว สองตัวของ อ่า เขาเรียกยางเหนียวป่ะ ผมจำไม่ได้ แล้วก็หินอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ คราวนี้เราก็จะทำการวางนะครับ worker นะ ไปที่ต่างๆ ตรงนี้จะเป็นการวางเพื่อเอาแต้มพิเศษ ถ้าเราทำตามภารกิจที่เขาระบุไว้ได้ครับ อ่า ถ้าชี้ไว้ก็จะเห็นขึ้นมาข้อมูลมาเนาะ มา เรามาลุยกันดีกว่า อย่างแรกเลยตอนนี้เราไม่มีทรัพยากรเลยเลยครับ แต่เรามีคนงานอยู่สองตัวนะ เราก็ไปดูสถานที่ต่างๆนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็จะมีตัวของความสามารถพิเศษนะครับ ที่จะได้แต้มพิเศษเพิ่มถ้าเราได้ตามนี้นะครับ เป็นตัวละครที่อยู่ในเมืองที่อธิบายความสามารถของเขาว่าเออทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ โอเคเราไปหาทรัพยากรก่อน ขอดูการ์ดในมือนิดนึงว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ เกณฑ์สองตามแต่ละฟาร์มในเมืองของเรานะครับผมก็ในนี้มีฟาร์มไหม ถ้ามีฟาร์มจะได้เอามาก่อน นี่มีฟาร์ม ใช้สองไม้กับหนึ่งยางเหนียวครับ เราก็ไปเอาตัวไม้ลงนะครับผมที่เอาสามไม้เลยก็ได้ เพื่อนก็จะมาวางตามที่ต่างๆนะ แล้วก็ผมขอตัวที่สองลงนี้แล้วกัน เราจะได้ซื้อการ์ดฟาร์มนะครับอ่า แล้วก็หยิบการ์ดนะ หยิบการ์ดไม่ต้องใช้นะ อันนี้เราก็สามารถที่จะกดผ่านได้เลยเป็นฤดูถัดไปได้เลย แต่เราจะหยิบอันนี้มาก่อน ในการสร้างครับ เป็นฟาร์ม นี่ เดี๋ยวฟาร์มเนี่ยมันจะมีมุมขวาบนของการ์ด จะเห็นมาบอกว่า Harvester กับ Gatherer เนี่ยอยู่ด้วยกันจะได้ประโยชน์ด้วยนะ อ่า อย่างผมตอนนี้ผมไม่มีอะไรทำแล้ว วางครบแล้วหมดแล้ว การ์ดทำอะไรไม่ได้ก็ไป next season ครับ next season ปุ๊บก็จะได้ตัวกลับบ้านมา แล้วก็เพิ่มจำนวนตัวเป็นสามตัวครับ เกมนี้ใช้ระบบ worker ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะในการเล่นนะ อ่า เพราะเรามียางเหนียวเพิ่มขึ้นมาครับ ไอ้ไม่ใช่เม็ดนี่ขึ้นมาเพราะจากตัวของฟาร์มที่เราได้ตัวของทรัพยากรเกณฑ์หนึ่ง แล้วก็ช่วง harvest ก็ได้อีกหนึ่งนะ เราก็จะเล่นตัวนี้นะครับผม combo กันไป จะได้หนึ่งนะครับ สองไม้ตามแต่ละฟาร์มใน your city ก็จะได้ไม้มาอีกสองเป็นสี่ไม้แล้วครับ เดี๋ยวเราเอาไม้ทำอะไรดี อันนี้เรามีสัญลักษณ์เป็นรูปตัวใบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเคลียร์ภารกิจตรงนี้ได้สี่ใบ ถ้าเรามุ่งมั่นกับการเก็บตรงนี้เรื่อยๆเราก็จะได้ภารกิจก่อนคนอื่นนะครับ อันนี้บอกให้ของเพื่อนสองชิ้นแล้วได้สี่แต้มไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ อืม เรามาเอาของดีไหม อันนี้ copy location board และ draw หนึ่งนะ copy ที่ไหนก็ได้นะครับ แล้ว draw หนึ่งนะ น่าสนใจตัวนี้นะ เพราะว่ามันเป็น basic location นะครับ แต่เราจะไม่เอาฮะ เราจะเอาเบอร์รี่ครับ เบอร์รี่เนี่ยมีตรงนี้สองแล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบ น่าสนใจ ฟึบ ตัวนี้บอกว่าแต่ละ common construction ใน city ได้แต้มตามนั้นนะ อ่า ตอนนี้เราซื้อการ์ดนี้ได้แล้ว จ่ายสามนะครับผมไม้เพื่อ gain หนึ่งแต้มนะ อันนี้ก็น่าสนใจเพราะไม้เราเยอะ จ่ายสองเพื่อ gain เท่ากับจำนวนนั้นนะ อันนี้ก็ดีครับ ได้หนึ่งแต้มด้วยนะ อันนี้ได้สองแต้ม เอ่อ เราจะเอานี้ก่อนดีกว่า แล้วเราจะเปลี่ยนไม้ของเราครับ ให้กลายเป็นตัวของหินฮะ นี่ เราจะได้ซื้อการ์ดอื่นเพิ่มมานะ บางใบที่เรายังสร้างไม่ได้นะครับ อันนี้ใช้แค่หนึ่งอันเองอะเฮ้ยนี่ใช้ได้ก่อน อ๋อ อันนี้คือการปั่นแต้ม แต่ได้แต้มเดียวเอง ผมว่าอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้ามี monk เนี่ยจะโบนัสคู่กันนะ เดี๋ยวผมจะเก็บ monk ก่อนนะฮะ หรือมังนะ อืม และ unlock ช่องสองด้วยนะครับ ทำให้ได้แต้มเยอะ อันนี้ได้เกณฑ์หนึ่ง อันนี้น่าสนใจ ผมเก็บอันนี้ก่อนดีกว่า ฟึบ นี่ผมครบสี่อันแล้วครับ ผมสามารถที่จะเคลมภารกิจนี้ได้แล้วฮะ เดี๋ยวผมจะไปเคลมภารกิจก่อน เพราะว่าคนอื่นเขายังไม่ได้ลงเคลมกัน เราเอาสามแต้มก่อนล่วงหน้าก็ดี ตอนนี้คะแนนเราห้าครับ แต่ที่สองเนี่ยที่เนี้ยได้แปดแต้มนะครับ คือถ้าเราเผลอบางทีเราก็แพ้นะ เพราะว่าเขาก็ซื้อการ์ด combo เขาได้เรื่อยๆเหมือนกันนะ อืม ผมขอดูเพื่อนก่อนนะ เพื่อนเขามีกี่ใบแล้ว อ๋อ ยังไม่ต้องรีบฮะ สี่ใบเรายังเขายังไม่ถึงหรอก เราเอาอย่างอื่นก่อนดีกว่า เราไปเอาตัวของหินมีครบยัง อยากได้เบอร์รี่ เอ่อ เอาเบอร์รี่ดีไหม ตรงนี้ไม่มีใครหยิบ เรา basic ก็ไม่ค่อยเอาก็ได้ อ่า โอเค เอาเบอร์รี่ก่อนดีกว่าครับ ผมว่าเบอร์รี่ต้องใช้เยอะ อ๋อ วางไม่ได้แล้ว นะ หรือจะเอาจั่วสามเหรอ อืม ไม่นะ ผมเก็บอย่างอื่นบ้างดีกว่า เดี๋ยวผมจะมุ่งมั่นเก็บการ์ดอื่นบ้างละ อันนี้ dungeon อ่ะ เอาเบอร์รี่กับจั่วหนึ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวจะเก็บ monk มาก่อน อุ๊ย ตัวนี้ก็สำคัญ เกมหนึ่งนะ ถ้า pair กับ Gatherer ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็น่าเก็บ ลิงก์ด้วยฮะ อ่ะ ใช้เลยก็ได้ครับ ลิงก์กัน มีคนเข้าอยู่บ้านนะ ก็จะได้ combo ว่าลิงก์อยู่ในบ้านแล้วนะครับ ถือเป็นการเล่นที่ดีนะ เพราะว่าเราเล่นตัวเมืองเนี่ย เราจะได้ตัว gather ได้นะครับนะมาได้มาแล้ว มั้งนะครับ เลือก opponent เลยเหรอ เพื่อเกณฑ์เบอร์ เพื่อให้เกณฑ์เบอร์รี่เลยเหรอ ใครได้แต้มน้อยกว่าล่ะ เมาส์ใช่ไหม อ่ะ ยอม ไม่มี resource อ๋อ ใช่ ก็จะไม่ได้แต้ม เพราะตัวนี้มันให้สองอันแล้วเอาสองแต้มในแต่ละอันได้ครับ ยางเหนียว ยางเหนียว อันนี้เคมได้ก่อน หรือเคมก่อนดี วุได้สามไม้ อ่า ไม้ผมไม่ค่อยได้ใช้ตอนนี้เท่าไหร่ ผมอยากได้เบอร์รี่ งั้นผมเคมก่อนก็ได้ครับ ให้มันเคลียร์ไปก่อน ตอนนี้ผมมีเจ็ดแต้ม ก็ยังไม่ได้ที่หนึ่งเท่าไหร่ เขาไปฤดูถัดไปแล้วเหรอ การยื้อฤดูก็ดีนะ เพราะว่าเราจะได้โอกาสในการที่จะชิงความได้เปรียบอะไรบางอย่างมา แต่ตรงเนี้ยก็ควรทำนะครับ เพราะว่ามันจะได้เอาบริเวณตอนออทำได้แล้ว อันนี้ผมยังซื้อการ์ดได้อีกนะเนี่ย ลูน ทำลายทรัพยากรหนึ่งที่แล้วได้ทรัพยากรนั้นแล้วจั่วอีกสองใบด้วย ไม่อยากทำลายอะไรเลยทำลายนี่หรอ ก็ดีนะ ได้สองแต้ม นี่ก็ลูนอีก เอ่อ ลูนไม่เอาดีกว่า เราไปเมืองรอบใหม่เลยครับ เขาบอกมีการ์ดยังเล่นได้อยู่นะ ไม่เล่นจริงหรอ อะไรเงี้ย ไม่เล่น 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 อ่า แล้วก็เลือกสองใบเพื่อดอตอน summer ครับ อันนี้ก็ดีนะ แต้มเยอะ อื้อหือ unuse ได้ ศูนย์จุดหก แต้ม อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี เอามาก็ได้ใบนี้ ใบนี้มา รูนก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ เราไม่เอาก็ได้ นี่ไงเจอแล้วฟาร์ม อีกตัวหนึ่งครับ Harvester ครับ อ้าว ตัวซ้ำ ไม่ใช่ ต้องตัวอื่น ต้องตัวอื่น ทรัพยากรตอนนี้มีอะไรอีกบ้าง อืม เอาวาง worker ที่ไหนดี เบอร์รี่ นี่ไง เบอร์รี่ตรงนี้ยังไม่ได้เอามาเหมือนเดิม ฮึบ ตอนนี้ season เราอยู่ที่ summer ครับ อ่า การ์ดวางตัวนี้ได้ครับ จ่ายสามไม้เกณฑ์หนึ่งแต้มแต่ละอัน draw สาม ตัวนี้ได้หนึ่งแต้ม ตัวนี้ได้สองแต้ม ตัวนี้ได้หนึ่งแต้ม จั่วหนึ่งหลังจากเล่นคริสเตอร์หรือ Construction ขอเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เพื่อเอา draw เยอะก่อน เพราะเราจะไปทิ้งการ์ดที่หลังครับ อ่า เราจะเอาตัวการ์ดให้ครบนะ ต้องเก็บเอาอะไรอีกดีเดี๋ยวก่อนนะ ตัวไหน ทรัพยากรไม่พอ ถ้าจะเอาตัวสัญลักษณ์นั้นมีไหม ไม่มีแล้วอ่ะ อืม อ่ะ เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ อย่างละสองสองสองครับ เดี๋ยวเราจะสร้าง post office ก่อนก็ได้ อ่า post office นะ ให้การ์ดสองใบแล้ว discard แล้วจั่วใหม่ได้ ของดีอยู่ ของดีอยู่ อันนี้ก็ดี อันนี้คือให้ของเพื่อนสองอันแล้วเกณฑ์สี่แต้ม อันนี้ได้จั่วสอง แต่เราอยากได้ใบนี้ฮะ มา นี่ Harvester ออกมาสองใบเลยอะ เรามี Harvester เยอะเลย แต่เราไม่มีตัวที่เราอยากได้ครับ Post Office วางปุ๊บให้การ์ดสองใบกับเพื่อนฮะ แล้วก็ discard กี่ใบก็ได้แล้วจั่วขึ้นมือเท่านั้นครับ คือสามารถทิ้งหมดมือแล้วจั่วได้หมดเลยนะ อ่า แต่เราจะไปดูจุดก่อนเราจะเอาอะไรดี เดี๋ยวนะ จริงๆก็น่าจั่วหมดมือนะ เพราะว่าตอนนี้เรามีก้อนหินสองก้อนแต่เราไม่มีของ อือฮึ แต่มันไม่ได้แต้มอะไรเท่าไหร่เลย อ่ะ ไป ให้ใครเหรอ ให้คนนี้ โห คนอื่นเขาสิบกว่าแต้มแล้ว อ่ะ คนนี้ให้ไม่ได้เหรอ ทำไมผมกดไม่ติด อ่ะ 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 ไม่รู้ทำไมถึงให้ไม่ได้เหมือนกันนะ อือฮึ อืม อันนี้ดี เก็บไว้ก่อน อ่ะ ผมจะเก็บใบที่มันน่าจะเล่น เอา น่าเล่นเอาไว้ครับ อืม จั่วเต็มๆครับ ตรงนี้มันสัญลักษณ์มันทำไมไม่รู้ แล้วเราหยิบไปแล้วป่ะ อืม ทำอะไรได้อีกตอนนี้ เอ่อ จั่วอีกเหรอ ไม่เอา อยากได้เบอร์รี่ อยากได้ของอีก แต่ไม่มีการ์ดออกมาเลยอะ ตอนนี้เราได้สิบสามแต้มเอง เราตามหลังทุกคนเลยนะเนี่ย อันนี้ สองไม้ ขาดหนึ่งไม้ ขาดสามยางเหนียว ได้ เราไปลงตรงนี้ก็ได้ครับ เอาสามไม้ก่อนก็ได้ หมดแล้วเนี่ย จะเข้าฤดูถัดไปแล้วเนี่ย จะแพ้มั้งสงสัยเผลอๆเพราะว่าแต้มเรายังตามหลังทุกคนอยู่เลย เอาไม้ไป แล้วก็จะได้ตัวของเบอร์รี่มาสองอัน โอเค แล้วก็ ให้เบอร์รี่เพื่อนไปเท่าไหร่ได้เท่านั้นกลับมาใช่ไหม ให้เบอร์รี่คนนี้ เอาไปก้อนหนึ่งพอ เอาไปสองก้อนก็ได้ ก้อนเดียวพอ ก้อนละสองแต้มป่ะตะกี้ อืม ได้ก้อนละสองแต้ม จริงๆควรจะได้เยอะแต่ว่าเราก็ต้องใช้ด้วยเหมือนกัน เมื่อเล่น critter สามารถ discard innkeeper จาก city เพื่อลด cost ได้สาม โอ้ ของดี แต่เราคงไม่ไม่ discard หรอกครับ คงจะไปฟาร์มของมากกว่า หรือจะเอาดีวะ เพราะตัวนี้มันหนึ่งแต้มครับ แต่ใช้ตัวนี้มันได้สี่แต้มเลยนะ อ้าว ตัวนี้มี Gatherer มาแล้วด้วย อ่า ไม่อะ เราไปเอาของก่อน เราจะจ่ายตามปกติก่อนดีกว่าครับ ได้อยู่ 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 ตอนนี้สิบเจ็ดแต้มครับ เรามีโอกาสปั่นแต้มอยู่ ตอนนี้เก้าใบแล้ว เราจะได้สิบห้าใบสูงสุดนะ เดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่อีกใบหนึ่งนี่ตัวนี้ skip ครับ จะไปเคลมอันนี้แล้วสามใบ อืม ยี่สิบแล้ว แล้วเราเล่นคนสุดท้ายด้วย คนอื่นเขายังครบยังอ่ะ ขอดูก่อน สมุดหนึ่งเล่ม โอเค ยังไม่ครบ ยังเล่นได้ครับ ยังไม่รีบ ยังไม่รีบได้ งั้นเราเอาไปทำตัวของ Gatherer ดีไหม หรือตัวนี้ก่อนดี นี่ตัวนี้ก่อน ใช้ครับ เอาออกไปเราจะได้ตัวใหม่มา เอ้า ลืม เออ ใช่ เออ ผมต้องเคลมก่อนสิ ลืม โอ้ พลาดเลย งานเข้าซะแล้ว เออ ผมต้องครบสามใบเพื่อเคลมก่อน แล้วผมเลยเล่นใบนี้ทีหลัง เนี่ย แล้วทีนี้ก็ยุ่งเลย วาวุ่นแล้ว อืม แล้วผมก็ไม่มีปัญญาได้ของมาอีกนะ ยางเหนียวไม่พออีก อืม อ่ะ เอาห้าแต้มก่อนก็ได้ อันนี้น่าเก็บทำ หนึ่ง สอง เออ เอาเก็บมาก่อน สอง สาม สี่ ห้า โอเค ผมจะเอาห้าแต้มก่อน ก็ต้องไปแกล้งแย่งเก็บตัวนี้ไม่งั้นเราจะไม่ได้ของแล้ว แล้วเราก็ต้องเอายางเหนียวอีกอันนึงเพื่อมาสร้างตัวนี้ เอาอีกสามแต้ม ห้าแต้ม ที่อื่นมีอีกไหมที่ต้องใช้ไม้ ไม้สี่อัน ยางเหนียวเหรอ เอ่อ ยางเหนียวจั่วการ์ดครับ แต่พอดี อุ๊ย ตัวนี้มีลิงก์ด้วย โอ้ ใช้สามไง Copy หนึ่งใน Opponent City อืม ตรงนี้ทำอะไรช่องทำอะไร Copy any basic forest อ๋อ อืม อันนี้ลงได้ อันนี้ก็ลงได้ Copy อะไรดีขอดูก่อน เราอยากได้อะไรครับ เราอยากได้เบอร์รี่ เบอร์รี่ เบอร์รี่ นี่ เบอร์รี่นี่แหละ เยี่ยมครับ เฮ้ย อ๋อ นั่นไง อันที่เราอยากได้เขาแย่งไปแล้วครับ เพราะว่าผมอยากได้อันนั้น แต่ว่าผมมาลืมเล่นพลาดไป โอ้ อันนี้ก็ดีนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด ใบ เล่นอันนี้ก่อน อ่า เครน เนี่ยครบสามใบช้าไป เสียดายจัง ถ้าไปยิ่ง construction นะครับ เราจะสามารถที่จะ discard เครน แล้วก็ลดคอร์สได้สาม อือหือ อ๋อ ตัวนี้ได้ตามตาม unique critter เลย อ่ะ เอาไปเลยครับ ลดคอร์สอะไรไปสาม นี่ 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 ตอนนี้สิบสองแห่งแล้ว ควรจะต้องเคลมอันนี้อีกสองใบสินะ อย่างน้อยก็ได้สองแต้มอะ โอ้นี่ก็น่าเก็บเดี๋ยวกันนะ เราเราคิดว่าเราทิ้งตัวหนึ่งได้สองแต้มอะ กับในนี้จะได้แต้มมากกว่ากันไหม เราต้องคิดดีๆครับ เพราะว่า อ่า เราอาจจะหยิบการ์ดแล้วได้แต้มมากกว่าก็ได้ครับ ผมมาดูแล้วไม่น่านะ จากทรัพยากรของผมที่ตอนนี้มีเนี่ย ผมว่าไม่น่าไม่น่า แต่ถ้าเกิดจุน unique ก็น่าเก็บ ถ้าตัวไหนเป็น unique critter ครับ เราจะเก็บได้ก็ได้ดีฮะ อันนี้เป็น unique construction เฉยๆ อ่า เราสามารถใช้เบอร์รี่ได้ถึงสี่อัน เล่นตัวนี้ก่อน นี่คู่รัก โอ้เกณฑ์สามแล้วก็เกณฑ์หนึ่งตามแต่ละ your chapel อันนี้ก็ดีนะเนี่ย อ่ะ สิบสองอัน draw สามแล้วบวกหนึ่งจาก skill ตัวละครเราครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ว่าจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย แต่ผมทิ้งคนงานได้แล้ว ผมจะเอาสองแต้ม อืม การที่ไม่ใช้ขอดูก่อนนะ อันนี้ซื้อสร้างได้ เพคิเตอร์ที่จากมีโดในค่าถูกลง โอ้โห อันนี้ก็เอาอยู่แล้ว เกณฑ์หนึ่ง อ๋อ นี้ไม่เอาก็ได้ หนึ่งแต้มเอง อันนี้ก็ดีครับ เพคิเตอร์ลดคอสสาม ชาเปลก็ดี อ่า พอเราแต่เราไม่น่าจะซื้อได้หมดป่าวะ ผมทิ้งไปแล้วกัน อ่ะ ตัวผมไม่ได้ถูกยืนเหรอ อ๋อ มันยืนไม่จำกัดแล้วมั้ง จริงเหรอ ลงได้อีกเหรอ น่าจะใช่ ตำแหน่งนั้นน่าจะยืนไม่จำกัด ผมจำกติกาเป๊ะๆไม่ค่อยได้แล้ว ไม่ได้เล่นเกมนี้นาน อ่า เราจะต้องเกณฑ์สามก่อน เดี๋ยวนะ อันนี้ก็หยิบได้เหรอ อันนี้ได้สองแต้ม อันนี้ก็ได้สองแต้ม อันนี้ฮะ ทุกครั้งที่เล่นแล้วก็จั่วการ์ดไปเรื่อยๆครับ เฮ้ย มีคนมาแย่งที่เราอะ อันนี้ปิดบ้านไปแล้วเหรอ อ่า แปลว่า action เขาหมดแล้วครับ เรายังเล่นได้อีกนะ เดี๋ยวเราจะเก็บการ์ดใบนี้ไหม สามใบ ขาดอีกสองใบ อันนี้ผมขาดอีกใบหนึ่ง รูปไปรูปมือ เดี๋ยวนะ รูปเท้าไม่ใช่รูปเท้า รูปมือ เออ รูปเท้า นี่ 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 อันนี้เปิดสี่ใบจาก deck แล้วเล่นฟรี โอ้ ของดี แต่ผมเคลมก่อน เย้ เดี๋ยวอันนี้น่าจะเคลมไม่ทันฮะ เพราะช่องสิบสี่ใบแล้วไม่น่าทันแล้ว ตรงนี้ อันนี้บอกว่าให้เรา play critter ตอน play critter discard ตัวนี้เพื่อ cost สาม confirm อยู่ตรงกับบ้านครับ นี่ unique critter ฮะ unique ครบยัง ขาดอีกสองใบอยู่ดี ผมก็ยังไม่ครบอยู่ดีอ่ะ อืม เก็บไม่ได้อยู่ดีครับ ไม่เป็นไรฮะ เอาเท่าที่ไหวก็ได้ครับ อ่า ตอนนี้ทำอะไรได้อีก ลงตรงนี้ ใช่ไหม รีวิวสี่แล้วเล่นฟรี อ่ะ เล่นไม่ได้สักอัน ลืมไปว่าช่องมันเต็มแล้วมั้ง ลืมไปว่าช่องผมสิบห้าช่องเต็มแล้ว เล่นการไม่ได้แล้วครับ ก็ลงไปนี้ได้ แต่ไม่มีประโยชน์ อืม จริงๆเราควร เราควรจะทำสิ่งนั้นมากกว่านะ พลาดไป ผมก็ลืมไป คือเราเต็มแล้วเราต้องไปเก็บใบนี้แทน ไม่งั้นผมไม่ได้แต้มโบนัสเลยอะ อยู่ไหนเนี่ยอืม อันนี้อยู่นี้ได้ห้าแต้ม โอเค จบแล้วมั้ง ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เฮ้ย เหลือใบนี้ใบหนึ่งที่เล่นได้ แต่จะเล่นเหรอ คือ discard construction จากเมือง gain resource เท่ากับจำนวน construction แล้วก็จั่วสองอย่างเลยเดี๋ยวแต้มน้อยลง เฮ้ย เพื่อนก็ยังไม่หมดนี่นะ ผมนึกว่าเขาจบแล้วเนี่ย อันนี้คือดูเพื่อนเล่นอย่างเดียวแล้ว โอ้ห้าสิบเท่ากันเลยอะ เกือบแพ้ โอ้โห ห้าสิบเท่ากัน ปิดท้าย เมืองของ Hedgehog เนี่ย ไม่ครบ Squirrel นี่คือ โอ้โห สิบเจ็ด เลย ทะลุไปเลยครับ อือหือ เราก็ได้เคมภารกิจมาสองอันนะเนี่ย อ่า แต่ว่า อันนี้แต้มมันหายเหรอ ก็ครบแล้วนี่เนาะ เคมสี่ป่ะ เออ เราได้แต้มจากไหนบ้างเนี่ย ผมขอเช็คก่อน มันสามารถดูได้ไหม น่าจะดูยากครับ เพราะมันมีแต้มระหว่างทางไปด้วยนะ ถ้าแต้มเพียวๆผมจะมีตัวเลขไว้อยู่เนี่ยฮะ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง สามสิบ ห้า สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสิบสาม ตรงเนี้ยแต้มที่ผมได้หลักๆ สามสิบสาม ตรงนี้ และที่เหลือน่าจะมาจากพวกทรัพยากรหรือ อ่า สามสิบสาม สามสิบแปด สี่สิบ อีกสิบแต้มผมว่าน่าจะมาจากไอ้พวกที่ผมได้ตรงนี้แหละนะครับ นี่ขนาดหนูเขามายึดตรงนี้ได้เนี่ย ถ้า Squirrel ได้อาจจะผมอาจจะแพ้ก็ได้เนี่ย ตัวตัวเขาลงได้อีกเขาอาจจะชนะเราเกมนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ เราต้องกดตรง ออกตรงไหนฮะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ โอเค ถือว่าเราได้สองภารกิจนี้ น่าจะชนะกันที่ไทเบตตรงนี้แหละมั้ง ไม่แน่ใจ ก็จบไปแล้วครับกับการเล่น Everdell นะครับผม เป็นบอร์ดเกมที่สนุกมากๆเกมหนึ่งนะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกฮะบางทีไม่ได้เล่นเกมนี้นานนะแล้วว่า เรา run เกมตามตัวของระบบคอมพิวเตอร์ไปเนี่ยบางทีอาจจะมีจุดบางจุดที่ผมลืมไปได้นะว่ามาเล่นอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวเกมอะไรนะติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ